เราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันใหม่ในวันนี้ที่เรามีโอกาสได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะครับและ เราปรารถนา นะครับสิ่งหนึ่งจากพระเจ้าคือที่เราจะได้อยู่ในพระนิเวศของพระองค์นะครับตลอดวันและคืนของชีวิตของเรานะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้เข้ามา อยู่นะครับหรือพายลี้ภัยอยู่ในพระองค์นะครับเราขอบพระคุณพระเจ้า และในเช้าวันนี้เช่นเดียวกันนะครับเราจะมีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าและเราเรียนรู้จากพระวจนะของพระองค์และให้พระองค์ตรัสกับเราสอนเรานะครับผ่านพระคำของพระเจ้าที่เราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญด้วยกันนะครับในเช้าวันนี้ในพระธรรมสดุดีบทที่เก้านะครับสดุดีบทที่เก้า ในวันนี้ก็เป็น บทเพลงนะครับสดุดีของดาวิดนะครับที่ได้ประพันธ์ขึ้นแล้วก็ให้หัวหน้านักร้องนะครับได้มีโอกาสได้นำไปขับร้องนะครับสรรเสริญพระเจ้าตามทำนองมุตลับเบนนะครับก็ อย่างที่แจ้งพี่น้องได้ทราบนะครับว่า ทำนองนก มุตลับเบนนั้นเราไม่ทราบว่าเป็นทำนองแบบไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเป็นบทเพลงที่ดาวิดก็ สรรเสริญพระเจ้านะครับแล้วก็เป็นเหมือนคำอธิษฐานที่ถวายแด่พระเจ้านะครับการอธิษฐานการนมัสการพระเจ้านะครับก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่คู่กันไปนะครับบางครั้งก็ใส่ทำนองใส่ เป็นบทเพลงนะครับที่ออกมานะครับเพลงหลายเพลงนะครับก็เป็น สิ่งที่ออกมาจากนะหัวใจเป็นสิ่งที่ออกมาจากความรู้สึกภายในว่าเป็นอย่างไรในช่วงเวลาเหล่านั้นนะครับหรือว่า คิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นแล้วก็ได้มีโอกาสได้พรรณนาออกมาเป็นบทเพลงนะครับ เช่นเดียวกันกับการอธิษฐานก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากหัวใจนะภายในแล้วก็ทูลต่อพระเจ้านะโดยเช่นเดียวกันนะครับและในวันนี้นะครับเราจะมาดูด้วยกันนะครับในหัวข้อเรื่องบอกว่าการโมทนาในเรื่องความยุติธรรมของพระเจ้านะครับก็เป็นการสรุปนะครับว่าในบทที่เก้านี้นะครับเป็นบทนะครับมาเพลงสดุดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับเมื่อสังเกตดูนะครับพระวจนะของพระเจ้านะก็จะพูดถึงเรื่องของความยุติธรรมของพระเจ้า นะครับที่ เชื่อแล้วก็วางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นอย่างไรแล้วก็นำมาใช้กับสถานการณ์ของตนเองนะครับ ก็สามารถที่จะแบ่งพระคำของพระเจ้าเป็นตอนใหญ่ๆนะครับสองตอนด้วยกันก็คือบทที่เก้าข้อที่หนึ่งจนถึงข้อสิบสองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยู่ในข้อสิบสามจนถึงข้อยี่สิบนะครับ เราจะมาดูด้วยกันนะครับในส่วนแรกนะเริ่มต้นนะครับโดย บทเพลงที่บอกว่าข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะบอกถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์นะครับมาเริ่มต้นด้วยการ ขอบพระคุณพระเจ้าและแม้ว่าจะมีสถานการณ์นะครับมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับดาวิดตัดสินใจที่จะสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ พี่น้องที่รักนี่ก็คือสิ่งที่นะครับพระเจ้าทรงนะเปลี่ยนนะครับความคิดความรู้สึกนะครับจิตใจของเราเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลายครั้งเมื่อเรามีปัญหามีสถานการณ์เข้ามาในชีวิตของเราเราก็ เรียกว่านะครับ ตรอมตมด้วยความทุกข์นะครับเราคิดถึงปัญหา ต่างๆนะมากมายที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตของเราและเราก็รู้สึกว่ามันเกินกำลังของเราเกินกว่าที่เราจะรับไหว แต่เมื่อดาวิดได้มีโอกาสได้มองดูที่พระเจ้านะครับให้สายตาของเราจดจ่ออยู่ที่กับพระเจ้านะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งไปจนถึงข้อสิบสองนะมีลักษณะอย่างนั้นก็คือนะดาวิดใช้เวลากับพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเข้าเฝ้าพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าและขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าและบอกกับพระเจ้านะครับว่าข้าพระองค์จะบอกถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์นะครับก็นะพูดถึงนะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงทำนะความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นอย่างไรก็จะมีโอกาสได้ประกาศให้กับผู้คนได้รับรู้ถึงความดีงามของพระเจ้านะที่พระเจ้าทรงทำอย่างอัศจรรย์ ข้าพระองค์จะยินดีและปลาบปลื้มใจในพระองค์นะครับแน่นอนปัญหาทำให้เราทุกข์ใจแต่เมื่อเราเข้ามาอยู่ในพระเจ้า นะครับดาวิดบอกว่าข้าพระองค์จะยินดีและปลาบปลื้มใจในพระองค์ครับคุณพระเจ้าและดาวิดไว้วางใจในพระเจ้าและมีความยินดีในพระเจ้าเมื่อมองอยู่ที่พระเจ้า ข้าแต่องค์ผู้สูงสุดข้าพระองค์จะร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระองค์ ท่ามกลางปัญหาดาวิดเลือกที่จะสรรเสริญพระเจ้าข้าพระองค์จะสรรเสริญพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องเช่นเดียวกันชีวิตของเราอาจจะเผชิญกับอุปสรรคเจอปัญหาต่างๆมากมายที่ถาโถมเข้ามาแต่ขอให้เราเลือกที่จะสรรเสริญพระเจ้าเข้ามายกย่องพระนามของพระเจ้าและความยินดีและความปลาบปลื้มใจก็เต็มล้นอยู่ในชีวิตของเรา อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและและเมื่อมองดูที่พระเจ้า เราก็เห็นว่านะครับเมื่ออยู่ในพระเจ้าก็จะเห็นว่าเมื่อพวกศัตรูของข้าพระองค์หันกลับนะครับเมื่ออยู่ในพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เหนือปัญหานะเหนือศัตรูของเราเราจะเห็นศัตรูของเราหันกลับไปเขาทั้งหลายจะสะดุดและพินาศไปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องที่รักนะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าเราจะต้องหนีนะครับนะกับปัญหาเมื่อเราต่อสู้ด้วยตัวของเราเองแต่เมื่อเรามีพระเจ้า นะปัญหาเหล่านั้นไม่ได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เลยแต่มันจะนะหันกลับไปนะครับและมันจะพินาศนะครับสิ่งเหล่านี้และเราก็จะเห็นว่านะครับเราก็มีความเชื่อและมีความไว้วางใจในพระเจ้ามากขึ้นว่าพระเจ้าจะทรงจัดการให้ศัตรูต่างๆหรือปัญหาต่างๆนั้นนะครับทลายหายไปศัตรูนั้นไม่มีอำนาจอะไรนะเลยนะครับเมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงให้ความยุติธรรมและความเที่ยงตรงแก่ข้าพระองค์พระองค์ประทับบนพระที่นั่งและประทานการพิพากษาอันชอบธรรม และเมื่อสายตาของเรามองไปและเห็นว่าพระเจ้าพระองค์เองเป็นพระเจ้าผู้ทรงพิพากษา และการพิพากษาของพระองค์นั้นยุติธรรม อาเมนไหมครับพี่น้องนะเราเห็นพระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนือนะทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราและรู้ว่าพระเจ้ายุติธรรมและพระองค์ทรงเที่ยงตรง อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและพระองค์ได้ทรงขนาบบรรดาประชาชาติทำลายคนอธรรมและทรงลบชื่อของเขาออกเสียเป็นนิจนะครับนี่ก็นะเมื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็เห็นภาพสิ่งนี้นะครับพระเจ้าก็จัดการกับศัตรูนะครับที่มานะโอบล้อมนะครับในตอนนี้ใช้คำว่าพระองค์ทรงขนาบบรรดาประชาชาตินะครับนี่ก็หมายถึง นะมากมายนะครับและผู้คนมากมายที่อาจจะดูเหมือนนะครับว่า เข้ามาล้อมนะปัญหาอาจจะเยอะมากมายแต่พระเจ้าจะทรงขนาบพระเจ้าจะทรงทำลายและทรงลบชื่อเขาออกนะครับนะแล้วก็จะไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับศัตรูหรือคนอธรรมที่เข้ามาศัตรูได้อันตรายอันตรธานไปในความพินาศนะครับศัตรูนั้นก็หายไปเป็นนิจนะครับพระองค์ทรงถอนรากบรรดาหัวเมืองของเขาและอนุสรณ์ของเขาก็วอดวาย นะครับนี่พูดถึงพระราชกิจของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าจะกระทำนะครับต่อคนอธรรมนะต่อศัตรูที่เข้ามานั้นนะครับก็เรียกว่าไม่เหลืออะไรเลยนะครับมีแต่ความพินาศความวอดวายนะครับที่จะมีต่อศัตรู นี่คือสิ่งที่ดาวิดก็ได้เห็นภาพนี้นะครับแล้วก็มีความเชื่อและ วางใจในพระเจ้านะครับว่าพระเจ้าจะทรงจัดการนี่เป็นพระราชกิจของพระองค์ นะครับและในข้อที่เจ็ดจนถึงข้อที่สิบสองนั้นนะก็พูดถึงลักษณะของพระเจ้าว่าเป็นอย่างไรแต่นะครับนะศัตรูพินาศไปนะครับจะเห็นคำว่าพินาศจะเห็นคำว่าวอดวาย นะพระเจ้าทรงทำลายนะแต่นะนี่คือความขัดแย้งนะครับศัตรูนั้นวอดวายแต่พระเจ้ายังครอบครอง ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ยังปกครองอยู่นะครับ คนอธรรมก็จะนะล่วงลับไปพินาศไปแต่พระเจ้าทรงครอบครองยังทรงครอบครองอยู่เป็นนิจ เมื่อเข้ามาเฝ้าพระเจ้าก็เห็นนะสิ่งนี้นะครับว่าพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าอยู่ชั่วนิจนิรันดร์พระองค์สถาปนาบัลลังก์ของพระองค์เพื่อการพิพากษาผู้พิพากษาที่แท้จริงนั้นคือพระเจ้า ทุกอย่างก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่ในการพิพากษาของพระเจ้าในข้อที่แปดพระองค์ทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรม พระองค์ทรงพิพากษาบรรดาประชาชาติด้วยความเที่ยงธรรม นะครับนี่คือพระเจ้าของเรานะพระเจ้าของดาวิดที่ดาวิดเชื่อมั่นในพระเจ้าว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงชอบธรรมและพระองค์จะทรงพิพากษาทั้งหมดทุกคนทุกเรื่อง นะครับจะนำทุกเรื่องราวของทุกคนนั้นเข้าสู่การพิพากษานะครับและพระองค์ก็จะพิพากษาอย่างชอบธรรม อย่างถูกต้องอย่างเที่ยงตรงนะครับแม้ว่าในโลกนี้จะมีความอยุติธรรมแม้ว่าโลกนี้หรือว่าผู้พิพากษาของโลกนี้หรือใครต่อใครผู้นำผู้มีอำนาจในโลกนี้จะไม่พิพากษาด้วยความชอบธรรมหรือด้วยความเที่ยงตรงแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้เที่ยงธรรม เห็นไหมครับพี่น้องดังนั้นเราจึงสามารถที่จะดำเนินชีวิตนะครับรักษาชีวิตของเราในความเที่ยงตรงในความเที่ยงธรรมในสิ่งที่ถูกต้องได้ขอพระเจ้าเมตตาที่ความชั่วร้ายจะไม่ได้เข้ามาครอบงำชีวิตของเราและเราดูเหมือนว่าเราก็จะต้องนะครับชั่วร้ายเหมือนเนี่ยกับเขาเพื่อเราจะ มีชัยชนะนะครับหรือว่าจะตอบแทนในการร้ายนั้นไปแต่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเห็นว่าพระเจ้าจะทรงนำทุกอย่างเข้าสู่การพิพากษา และในข้อที่เก้าบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งของคนที่ถูกกดขี่ ทรงเป็นกำบังเข้มแข็งในเวลายากลำบาก ขอบคุณพระเจ้าและพระเจ้าทรงเป็นกำบังที่เข้มแข็งนะครับที่นี่พูดถึงสองครั้งด้วยกันเป็นการทบทวนเป็นการทวนนะเป็นการย้ำว่าพระเจ้าเป็นกำบังเข้มแข็ง อาเมนไหมครับพี่น้องของใครครับของคนที่ถูกกดขี่คนที่ดูเหมือนอ่อนแอนะครับคนที่ไม่มีใครนะอาจจะปกป้องแต่พระเจ้าจะทรงปกป้องเขา อาเมนไหมครับพี่น้องในเวลาที่ยากลำบากนะครับเราต้องการนะกำบังนะเราต้องการโล่เราต้องการป้อมปราการที่จะสามารถที่จะมาปกป้องเรานะครับดูเหมือนว่านะครับเราไม่มีอะไรที่จะเป็นที่กำบังของคนที่ถูกกดขี่คนที่อ่อนแอ พี่น้องที่รักแต่ว่าพระเจ้าทรงเป็นที่กำบังอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับกำบังของผู้คนในโลกนี้อาจจะเป็นเงินทองคิดว่าเงินนะจะเป็นโล่กำบังและปกป้องชีวิตของเขาได้ ให้เขาปลอดภัยนะครับแต่ว่านะเรารู้ว่านะเงินทองนั้นก็นะครับ อยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะแต่ว่าขอพระเจ้าช่วยที่เราจะ ไว้วางใจในพระเจ้าและให้พระเจ้าเป็นที่กำบังที่เข้มแข็งของเรานะครับบรรดาผู้รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าเราก็เป็นคนหนึ่งที่รู้จักพระองค์อาเมนไหมครับพี่น้องเราสามารถที่จะไว้วางใจในพระเจ้าได้พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และพระองค์เป็นกำบังที่เข้มแข็งเมื่อเราอยู่ในพระองค์เรานะเราสามารถวางใจ พี่น้องนะเรานำหัวใจของเรานะครับนะวางอยู่ในพระองค์อยู่ในอ้อมกอดของพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์นะเราสามารถที่จะหลับได้นะครับเราสามารถมีความสันติสุขได้มีความชื่นชมยินดีได้เพราะรู้ว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่พระองค์ทรงอยู่เหนือสถานการณ์ต่างๆนะที่เราเผชิญข้าแต่พระเจ้าเพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งบรรดาผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับแม้ว่าเราจะเจอเรื่องราวใดๆก็ตามนะครับที่อาจจะเข้ามาในชีวิตของเราผู้คนอาจจะทิ้งเราไปแต่พระเจ้าไม่มีวันทอดทิ้งเรา จงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้ประทับในซิโยนจงบอกเล่าถึงพระราชกิจของพระองค์ในท่ามกลางชนชาติทั้งหลายแล้วก็ เมื่อเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้เราสรรเสริญพระเจ้าให้เราขอบพระคุณพระเจ้านะผู้ซึ่งประทับในซิโยนหมายถึงที่ประทับของพระเจ้าซิโยนเป็นที่นะครับเป็นศูนย์กลางนะครับที่พูดถึงการสถิตอยู่ของพระเจ้านะพระเจ้าทรงสถิตอยู่และให้เราบอกเล่าให้เราเป็นพยานถึงความดีงามของพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย นั่นหมายถึงท่ามกลางคนที่นะไม่รู้จักพระเจ้าพระเจ้าก็อยากจะให้เรามีโอกาสได้เล่าถึงความดีงามของพระองค์ออกไป อาเมนไหมครับพี่น้องในชีวิตของเราก็ พระเจ้าช่วยที่เราจะเป็นพยานเราจะเล่าความดีงามของพระเจ้านะครับเมื่อเราเห็นการช่วยกู้ของพระเจ้าพระเจ้าทรงทำสิ่งดีในชีวิตของเราพี่น้องอย่าลืมที่เราจะเล่าออกไปเราจะประกาศออกไปถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าว่าพระเจ้าดีอย่างไรพระเจ้าทำอย่างไรนะครับด้วยเช่นเดียวกันนั้นเป็นการสรรเสริญเป็นการขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงแก้แค้นแทนโลหิตและทรงเอาพระทัยใส่ในเขาทั้งหลายพระองค์ไม่ได้ทรงลืมคำร้องทุกข์ของผู้ถูกกดขี่ ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ที่ตอบแทนนะครับนะในที่นี้ใช้คำว่าแก้แค้นแทนโลหิตนะในสิ่งที่เขาได้กระทำนั้นพระเจ้าเป็นผู้ที่จัดการพระองค์ทรงเอาพระทัยใส่ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ใส่ใจในเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับใส่ใจในความทุกข์ยากของเรานะพระองค์สนใจพระองค์ทรงห่วงใยเรา ขอให้เราเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงห่วงใยชีวิตของเราหลายครั้งเราอาจจะคิดว่าไม่มีใครห่วงใยไม่มีใครสนใจเราแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่สนใจและห่วงใยชีวิตของเรานะครับเราขอบคุณพระเจ้านี่ก็คือสิ่งที่ดาวิดก็ได้พรรณนาถึงพระเจ้านะครับอธิษฐานกับพระเจ้าและพูดกับพระเจ้าพระองค์เป็นอย่างไรและพระองค์พระราชกิจของพระองค์ทำอะไรนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดาวิดก็บรรยายออกมาส่วนตั้งแต่ข้อสิบสามเป็นต้นไปนั้นก็เป็นคำอธิษฐานนะครับร้องทูลต่อพระเจ้าถึงสถานการณ์ของตนเองนะครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไร นะครับแน่นอน นะครับใน ในขณะนี้ในปัจจุบันนี้นะครับดาวิดก็นะครับร้องทูลต่อพระเจ้าว่าตอนนี้เขาเผชิญอะไรบ้างในข้อสิบสามบอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาแก่ข้าพระองค์ขอทรงทอดพระเนตรนะว่าข้าพระองค์ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะคนที่เกลียดชังข้าพระองค์เพียงใดนะครับนี่ก็พูดถึงว่านะตอนนี้ได้เผชิญนะความทุกข์ทรมานแค่ไหนนะครับก็แสดงว่านะครับยังอยู่ในความทุกข์นะอยู่ในปัญหาไม่ได้ไม่ได้ เรียกว่าผ่านไปแล้วนะครับแต่ยังอยู่ในปัญหานั้นแต่ว่าดาวิดเลือกที่จะสรรเสริญพระเจ้าก่อนนะครับในข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสองให้สรรเสริญพระเจ้ามองดูพระเจ้าและตอนนี้เป็นการที่บอกกับพระเจ้าพระเจ้าดีอย่างนั้นข้าพระองค์จะทูลนะครับอธิษฐานต่อพระเจ้าบอกกับพระเจ้าว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรข้าพระองค์ทนทุกข์เพราะคนที่เกลียดชังข้าพระองค์เพียงใด ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยกข้าพระองค์ขึ้นจากประตูของความตาย ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอยู่ที่ปากประตูของความตายมันล่อแร่แล้วนะครับเรียกว่าเจียนตายแล้วจะตายอยู่แล้วพระเจ้าข้าขอพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงยกข้าพเจ้าขึ้น พี่น้องที่รักสถานการณ์ในชีวิตของเราอาจจะดูเหมือนร้ายแรงและดูเหมือนว่าไม่มีทางออกและมันจวนจะนะครับ ตายแล้วนะครับจวนจะพินาศแล้วนะครับ ไม่มีหนทางแล้วแต่ขอพระเจ้าทรงยกนะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จะยก ชีวิตของเราขึ้นชุบชีวิตของเราขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอาเมนไหมครับพี่น้องสถานการณ์ที่ดูเหมือนเลวร้ายนะที่มันจะกลืนเราแล้วนะแต่รู้ว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ยกเราขึ้นเพื่อข้าพระองค์จะกล่าวคำสรรเสริญพระองค์และจะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์ที่ในประตูทั้งหลายแห่งชาวซิโยน นะครับที่เขาจะมาและขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงดีพระเจ้าทรงกอบกู้ทรงช่วยกู้ในสถานการณ์ในชีวิตนะครับบรรดาประชาชาติได้จมลงในหลุมซึ่งเขาทำไว้นะครับหมายถึงศัตรูเนี่ยนะ เป็นจำนวนมากนะครับบรรดาประชาชาตินะเขาได้จมลงไปในหลุมซึ่งเขาทำไว้ นะเห็นถึงคนอธรรมคนอธรรมก็จะขุดบ่อนะล่อแล้วทำให้คนชอบธรรมนะคนที่อ่อนแอนั้นก็ตกลงไปในหลุมพรางนั้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่นะคนอธรรมได้กระทำนะหรือเขาวางตะข่ายดักจับนะครับเพื่อที่จะทำร้ายคนชอบธรรมแต่ในตอนนี้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นก็กลับมานะครับสู่เขาเองนะครับนะเขาจมลงในหลุมซึ่งเขาทำไว้ นะครับคนอธรรมที่ทำการล่อลวงนะครับหรือว่าหลอกลวงพยายามที่จะทำร้ายนะครับคนชอบธรรมนะสิ่งนี้ก็จะกลับมาตกอยู่กับเขาเองตะข่ายนะเท้าของเขาติดตะข่ายซึ่งเขาเองซ่อนดักไว้ สิ่งที่เขาทำนั่นแหละก็จะมา ดักจับเขานะและสิ่งที่เขาทำนั้นนะก็จะเป็นสิ่งที่จะ ดูเหมือนว่านะจะย้อนกลับมาหาตัวของเขาเอง นี่ก็คือสิ่งที่นะครับดาวิดเชื่อในพระเจ้าแล้วก็บอกกับพระเจ้าว่าเขานะครับ ดาวิดยืนยันในความบริสุทธิ์ของตนเองแต่ศัตรูเนี่ยนะหาเรื่องที่จะทำร้ายขอพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาที่ชอบธรรมและให้ความชั่วร้ายนั้นตกอยู่กับเขาเอง พระเจ้าทรงเผยพระองค์ให้ปรากฏแจ้งแล้วพระองค์ทรงพิพากษาทรงดักคนอธรรมด้วยกิจการของเขาเอง อาเมนไหมครับพี่น้องนะขอบคุณพระเจ้าดังนั้นพระเจ้าจึงให้เรารักษาชีวิตของเราดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าด้วยความชอบธรรมในวิถีทางของพระเจ้านะครับอย่าเข้าไปเลียนแบบในวิถีทางของคนชั่วร้ายแต่ให้เรารู้ว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะจัดการการพิพากษาจะมาถึงและพระเจ้าจะประทานความชอบธรรมความยุติธรรมให้คนชั่วร้ายก็จะได้รับผลที่เขาดักจับเองคนอธรรมจะต้องถอยไปสู่แดนผู้ตายนะครับขอบคุณพระเจ้าแต่ดูเหมือนคนอธรรมนั้นก็โอบล้อมคนชอบธรรมและทำให้คนชอบธรรมนั้นดูเหมือนเกือบจะตายนะครับในในข้อที่สิบสามนะครับว่า คนชอบธรรมหรือดาวิดเองนะบอกว่าเขาอยู่ที่ประตูของปากคนปากความตายแต่ที่นี่นะครับในข้อที่สิบเจ็ดคนอธรรมจะถอยไป อาเมนไหมครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านั่นดูเหมือนสถานการณ์นั้นก็บีบคั้นเราเหลือเกินเกือบจะตายอยู่แล้วแต่ ขอบพระคุณพระเจ้ามีพระเจ้าผู้ทรงทำให้คนอธรรมนั้นถอยไปสู่แดนผู้ตายคือประชาชาติทั้งมวลที่ลืมพระเจ้านะประชาชาติคน ที่ลืมพระเจ้าคนที่ไม่เอาพระเจ้าคนที่ปฏิเสธพระเจ้าคนที่เขานะครับไม่ ระลึกถึงพระเจ้าแต่ขอบคุณพระเจ้าคนชอบธรรมพระเจ้าจะทรงปกป้องและเราจะได้รับนะครับความยุติธรรมในการพิพากษาของพระเจ้าเป็นแน่เพราะพระองค์จะไม่ทรงลืมคนขัดสนเสมอไป นะครับดูเหมือนว่านะโอ้คนขัดสนคนยากจนนะครับที่พูดถึงในข้อที่สิบแปดนี้นะครับนะหรือว่าคนชอบธรรมนะครับที่ดูเหมือนอ่อนแอนะครับยากจนขัดสนนะครับเนี่ยพระเจ้าก็ทรงห่วงใยและสนใจเป็นพิเศษนะครับพระองค์จะไม่ลืมคนเหล่านี้ เห็นไหมครับพี่น้องแม้ว่าในโลกนี้แม้ว่าในสังคมจะไม่ได้รับความยุติธรรมแต่พระเจ้าไม่ลืมพระเจ้าสนใจนะฮะและความหวังของเขาจะไม่พินาศไป นะครับแน่นอนนะครับในสถานการณ์ในทั่วไปเราเห็นว่าคนยากจนก็ไม่มีหนทางที่จะต่อสู้ไม่มีอะไรนะครับทำอะไรก็รู้สึกว่านะถูกนะบีบบังคับไปหมดจนตรอกไปหมดในโลกนี้แต่ว่าพระเจ้าไม่ลืม ความหวังของเขานะจะเป็นจริงได้เพราะพระเจ้าจะประทานความยุติธรรมให้กับเขาเป็นแน่ อาเมนไหมครับพี่น้องเช่นเดียวกันชีวิตของเราแต่เราก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับถูกข่มขี ถูกนะครับ โอบล้อมด้วยสารพัดปัญหาด้วยความทุกข์ยากแต่พระเจ้าทรงไม่ลืมพระเจ้าจะไม่ลืมท่านไม่ลืมเราทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าขอทรงลุกขึ้นอย่าให้มนุษย์มีชัยได้เป็นการอธิษฐานต่อพระเจ้าพระเจ้าขอพระองค์ทรงลุกขึ้นจัดการนะขอพึ่งพาในพระองค์ขอพระองค์เป็นผู้ที่พิพากษาและจัดการในการต่อสู้คดีในครั้งนี้นะขอพระเจ้าทรงประทานชัยชนะนะและอย่าให้มนุษย์มีชัยได้แต่ให้บรรดาประชาชาติถูกพิพากษาต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ทั้งสิ้นนะครับ ให้การพิพากษานั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าและพระเจ้าจะ จัดการตัดสินข้าแต่พระเจ้าขอทรงให้เขายำเกรงและบรรดาประชาชาติทราบว่าเขาทั้งหลายเป็นเพียงมนุษย์เท่านั้น หลายครั้ง นะครับผู้คนก็เย่อหยิ่งในอำนาจของตนเองในกำลังของตนเองในทรัพย์สินเงินทองของตนเองนะครับแล้วก็ทำการอะไรโดยนะ มา ไม่ยำเกรงพระเจ้าคิดว่าตนเองนั้นสามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง พี่น้องขอพระเจ้าให้ท่าทีนี้ออกไปจากชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องเพราะเราเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาเท่านั้นนะฮะแต่ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงชอบธรรมพระองค์ทรงรู้ทุกอย่างขอให้เรานะดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้า อาเมนไหมครับพี่น้องและนะ ให้ประชาชาติทั้งหลายทุกคนได้ยำเกรงพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันหลายครั้งอาจจะมีช่วงเวลาที่หลงลืมไปห่างพระเจ้าไปแต่พระเจ้าก็ยังเมตตาให้เวลาที่จะกลับใจ แต่นะครับวันเวลาแห่งการพิพากษาจะมาถึงนะครับและดาวิดก็บอกว่านะครับขอพระเจ้าทรงพิพากษาในวันเวลาของพระองค์และเขาทั้งหลายได้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้เขายำเกรงพระเจ้า พี่น้องที่รักขอพระเจ้าให้ชีวิตของเรานั้นดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องอย่าไปเลียนแบบคนชั่วและกระทำตามแบบอย่างของเขาแล้วก็เดินออกไปในวิธีทางของเขาแต่ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตามให้เราดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าและเรียนรู้ที่จะเข้ามาหาพระเจ้าพระเจ้าเป็นกำบังที่เข้มแข็งของเราเราสามารถทูลต่อพระเจ้าแม้ว่าดูเหมือนเรานะครับจะจนตรอกแม้ว่าจะดูเหมือนเราใกล้จะตายแต่พระเจ้าพระองค์จะทรงพิพากษาด้วยความชอบธรรมพระองค์ไม่ลืมเราเป็นแน่นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าส่วนตัวของพี่น้องและก็ไว้วางใจในพระองค์นะครับดำเนินชีวิตไปกับพระองค์วางใจในพระองค์นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ